สวัสดีครับพี่หนึ่งนะครับ ช่องเที่ยวใกล้ตัวครับวันนี้ก็เบื่อเบื่อเซ็งๆนะครับเราอยากจะออกจากบ้านนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับขับรถออกมาก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยมานั่งคิดอีกทีว่าเราจะไปไหนนะครับโอเคตอนนี้ก็ขับรถมาตรงถนน เลียบ มอเตอร์เวย์นะครับ ทางที่จะไปสุวรรณภูมินะครับโอเค ขอนั่งนึกก่อนนะว่าจะไปไหนดีนะครับอาจจะไปลาดกระบังมั้งอ่ะดูอีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานที่แล้วกันนะครับว่าจะไปไหนฮะ ครับอยู่ๆก็ขับมาแถวลาดกระบังนะฮะ ก็ เห็นป้ายปาซิโอเฉยเลยคือมันอยู่ใกล้ๆกับ เขาเรียกเลยนะห้างโรบินสันที่เราเคยพามานะฮะตอนนี้คือเป็นห้างชื่อว่า ปาซิโอนะครับคือแถวบ้านแถวบ้านพี่หนึ่งเนี่ยตรงสุขาภิบาลสามเนี่ยก็มีปาซิโออยู่นะฮะไม่คิดว่าที่นี่ก็มีปาซิโอนะใหญ่อยู่นะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราออกจากปาซิโอนะครับด้วยความรวดเร็วนะครับเดี๋ยวไปไหว้พระดีกว่านะฮะถามพี่ๆแม่ค้าเนี่ยว่าจะไปไหว้พระที่ไหนดีแถวนี้เขาบอกว่าให้ไปวัดลานบุญนะครับอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ไม่เคยไปเหมือนกันนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราจะไปวัดลานบุญกันนะครับ ไปไหว้พระกันครับไป โอ้ถึงแล้วครับคุณผู้ชม วัดลานบุญครับ นี่ถึงแล้วนะครับข้ามสะพานนะฮะแบบนี้ น่าจะเป็นคลองแสนแสบนะอุ้ยปลาเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายปลาให้ดูนะฮะ ข้างในก็มีร้านค้าด้วยนะครับคุณผู้ชมเป็นร้านขายอาหารนะฮะนี่มีร้านข้าวแกงนะครับอันนี้ก็เป็นร้านลูกชิ้นนะครับ ครับ เนี่ยครับร้านเยอะเลยนะ เฮ้ยอันนี้เป็นเต้าหู้ทอด น่ากินมากอุ้ยขาหมูนะฮะอันนี้ก็ลูกชิ้นนะครับ อ่ะ ร้านนี้น่ากินมากเป็นร้านขายขนมจีนคุณผู้ชม โอเค ขึ้นรถแล้วโอ้ตอนนี้ร้อนมากเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเปิดแอร์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ วัดลานบุญครับเป็นวัดที่ ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่ว่าคือครบแล้วก็สวยงามนะครับมาเที่ยวกันนะครับอยู่แถวลาดกระบังนี่เองมีปลาตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะ นี่แหละครับ เหงาเหงาเบื่อเบื่อก็ออกมาเที่ยวนะครับออกมารีแลกซ์บ้างนะครับจะได้ไม่ต้องเศร้าอยู่ที่บ้านจนเกินไปนะฮะ ก็แต่จริงๆเนี่ยขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมนะครับก็ไม่ต้องมีเรื่องเศร้าเรื่องอะไรใดๆนะครับส่วนใครที่มีความรักที่ดีก็ดีใจด้วยนะครับแต่ส่วนคนที่กำลังจะ แอบรักใครชอบใครแนะนำว่าดูดีๆนะครับ พอแอบรักใครชอบใครถ้าเขาไม่เอาด้วยเนี่ย แย่เป็นประสบการณ์ที่แย่มากๆนะครับเท่ากับเราอกหักในทุกๆวันเลยนะครับก็ดูดีๆนะครับจะรักใครชอบใครนะครับหรือจะรักแบบเป็น แนวอื่นก็ได้นะครับแนวเพื่อนแนวพี่น้องหรือว่าแนวแบบณปัจจุบันก็จะเป็นแนวแฟนคลับกับศิลปินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือ support กันให้ดีแต่ว่าไม่ต้องไป รักอะไรเขามากถ้าเขาไม่ได้รักเรานะครับโอเคขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ทุกๆวันเป็นวันที่ดีนะครับขอให้เที่ยวให้สนุกในทุกๆครั้งที่ที่ได้ไปเที่ยวนะครับโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายครับ